เห็นไหม แก้ว ตั้งแต่เราแต่งงานกันเนี่ยนะ เรายังไม่เคยนอนเตียงสปริงเลยอ่ะ พี่อยากรู้จังเลยว่ามันจะดีขนาดไหน
ห้องนี้จ้ะ
โอ้โห เฮ้ย นี่ ห้องนี้ติดแอร์ด้วยเหรอครับป้า
ก็ใช่สิ นับว่าเธอโชคดีนะที่คุณหนูน่ะเมตตาเธอสองคนผัวเมียปกติห้องนี้ไว้สำหรับรับรองแขกเท่านั้นน่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณป้า มีอีกเรื่องหนึ่งครับ
ว่าไง
ผมฝากไปบอกเมียผมได้ไหมครับว่าผมถึงแล้ว
ได้เดี๋ยวไปบอกให้
ขอบคุณครับ โห
อ่ะมาพอดีเลย
พี่วันชัยมาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะมาแล้วจ้ะ คุณป้าครับอย่างนั้นผมไม่รบกวนคุณป้าแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
แหมพอเมียมาก็ไล่ฉันเลยนะ ตามสบายอ่ะ
ครับขอบคุณครับ โอ้ยแก้ว มาที่ นี่ คุณวิการดาเขาใจดีมากเลยเนาะให้เรามาอยู่ห้องนี้ไม่ให้ไปอยู่ห้องคนรับใช้อ่ะ
จ้ะ
โอ้โห นี่ ที่นอนทำไมมันใหม่จังเลยอะแก้ว เฮ้ย เตียงสปริงด้วยอะ
อะไร ยิ้มอะไร
แหม ทำมาเป็นไม่รู้มาลองนั่งดูสิ
โอ๊ยนี่ฉันเคยนั่งแล้วฉันไม่นั่งปล่อยโอ๊ย
แล้ว จะไปเคยที่ไหนล่ะเห็นไหม แก้ว ตั้งแต่เราแต่งงานกันเนี่ยนะ เรายังไม่เคยนอนเตียงสปริงเลยอ่ะ พี่อยากรู้จังเลยว่ามันจะดีขนาดไหน
พี่วันชัย พี่วันชัยจะทำอะไรจ๊ะ
แหมแก้วก็พี่คิดถึงแก้วจะตายแล้วอ่ะพี่ขอหอมแก้มแก้วได้ไหมอ่ะขอกอดแก้วได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอายเขาโอ๊ยนี่ปล่อยนะ
มาเถอะมาเถอะ ใครจะไปเห็นแล้วถ้าให้เขาเห็นเนี่ยนะก็ไม่เป็นไรหรอกผัวเมียกันมันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆอะไรแก้ว
ไม่เอาไม่เอา
นิดเดียวนะ นิดเดียวนะนะขอให้พี่ได้หอมแก้มแก้วหน่อย
ไม่เอานี่
นะนะ นะนะ
พี่วันชัยไม่เอาเดี๋ยวก่อนได้ไหมไม่ใช่ตอนนี้นี่มันยังกลางวันอยู่เลยไป
นะนะนิดเดียวนิดเดียวไม่มีใครเห็นหรอก ทำไมอ่ะนิดเดียวเอง กลางวันกลางคืนก็เหมือนกันแน่ เอา เดียวแก้ว เดียวแป๊บเดียว
นี่เดี๋ยว
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะพี่วันชัยเดี๋ยวก่อนแกมีอะไรจะบอกพี่นะจ๊ะ
แกก็บอกเลยจ้าพี่ชอบอย่างเงี้ยบอกมาเลย
ถอยไปก่อนสิจ๊ะ ถอยไปก่อน